คัตสึยะตัวจริงเรื่องหมูทอดโนหนึ่งทงคัตสึสไตล์ญี่ปุ่น
สิ้นสุดการรอคอยค่ะ คัตสึยะมาบุกชั้น สาม เซ็นทรัลพิษณุโลกแล้ว เดี๋ยวตามเจ้มาเลยจะพาไปกินของอร่อยกันค่ะ
ร้านนี้ใช้หมูสดไม่ผ่านการแช่แข็งและใช้เกล็ดขนมปังสด
อูด้งร้อนคัตสึกุ้งนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เจ้เล็งไว้แล้วนะคะ
เซตอูด้งร้อนคัตสึกุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนทีละตัวเลยเป็นอูด้งหนาหนึบเหนียวนุ่มจากญี่ปุ่น น้ำซุปแบบสูตรลับเฉพาะ กินคู่กับกุ้งทอดตัวใหญ่เบิ้ม หน้าตาดูแพงแต่ราคาไม่แรงเลยอะพวกเธอ แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เขามีเมนูให้เลือกเยอะมาก เจ๊ลองเมนูนี้ละกันทงคัตสึด้งสันนอกราดไข่หมูทงคัตสึชุบขนมปังฉ่ำให้เยอะจนหาข้าวไม่เจอแล้วเนี่ย แล้วเจ๊บอกเลยนะว่าอาหารที่เนี่ยเขาเป็นเอกลักษณ์มาก รสชาติไม่เหมือนที่เคยกินมาเลยอะนี่เลย signature ของทางร้าน
โตเกียวคัตสึเซต
ที่มากับไส้ชีสแบบเยิ้มๆ สันนอกชุบแป้งทอดกรอบๆเจ๊ยกให้เป็น เอ็ม วี พี ของวันเลยค่ะ คุ้มเลยแหละ อิ่มตื้อเลยค่ะ เซตนี้มีซุปมิโซะเต้าหู้ยูสุพอนสึและผักกาดดอง แล้วก็ข้าวญี่ปุ่น มากันแบบคุ้มๆค่ะ เริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเอง คุ้มเกิน แล้วอีกเมนูหนึ่งที่เจ๊ชอบ ทงคัตสึด้งไก่ราดซอส ไก่ชุบเกล็ดขนมปังกรอบกรอบแถมทอดแบบไม่อมน้ำมันด้วยกรอบนอกนุ่มในนี่แหละทงคัตสึที่ถูกต้อง หน้าตามินิมอลรสชาติ maximum หยุดโลกมากรีบมากันนะที่ร้านมีกิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกมากมายเลยอ๋อและที่สำคัญที่นี่ no แวต no service charge ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันนะที่คัตสึยะชั้น สาม เซ็นทรัลพิษณุโลกค่ะ